สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็จะกลับเชียงตุงแล้วนะคะ น้องหอมก็จะกลับไปที่บ้านเมืองเลนอีกแล้วนะคะ ไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ แม่อามของน้องหอมคือสั่งถั่วพูไว้นะคะ
ถูกหรือเต้าหู้ยี้
ถั่วพูก็คือเต้าหู้ ยี้ที่ประเทศไทยนะคะ แต่ถ้า ที่บ้านหอมก็จะเรียกว่าถั่วพูนะคะ
แล้วก็วันนี้เราจะไป
แล้วน้องหอมก็จะไปที่บ้าน
ร่วมงาน
ร่วมงานบ้านขึ้นบ้านใหม่นะคะ พี่หอมท่าเรือนะคะ มาดูนะคะว่า บ้านอ่ะจะไกล ไหมหรือว่าจะใกล้อะไรประมาณนี้
บ้านพี่หอมท่าเดื่อจะสวยไหม
แล้วก็บ้านพี่หอมจะสวยขนาดไหนเรามาดูกันนะคะ แล้วก็น้องหอมจะเจอพี่หอมหรือเปล่านะคะ
คนจะเยอะไหม
เพราะว่างานขึ้นบ้านใหม่พี่หอมอาจจะไม่ว่างก็ได้นะคะ
คนเยอะ
เพราะว่าแขกน่าจะเยอะนะคะ แล้วมาดูบ้านพี่หอมกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ น้องหอมก็ยังไม่เคยได้ไปนะคะ ที่บ้านหลังใหม่นะคะ น้องหอมไปแค่หลังเก่านะคะ แต่อันนี้น้องหอมก็จะไปร่วมงาน
พร้อม
บ้านพี่หอมท่าเรือนะคะ
พร้อมพี่คำอี
พร้อมไกด์พี่คำอีนะคะ แล้วก็ท่านพี่ก้อง <laughs> แล้วก็พี่ทุนเอนะคะ
แล้วก็พี่ทุนเอ
คนขับรถของเรานะคะที่พามาเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ
ที่มาด้วยกัน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องหอมอ่ะจะไปที่ไหนบ้างนะคะ
โอเค
ที่โรงงานนี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เป็นตลาดผลไม้ข้างทาง ของทางออกเมืองเชียงตุงนะครับ เนี่ยครับป้าสวยๆก็นั่งขายตลอดทางครับมีส้มมีอะโวคาโด ครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีโอ้ยเมื่อวานนี้ไอ้น้องนั่นน่ะ เนี่ย ก็ จอดรถ ทุ่งนา แห่งนี้ที่มีความหวัง เหมือนคน สาว นี่ก็เราเดินทางออกจากเชียงตุงนะครับ กำลังจะไปบ้านพี่เหล็ก บ้านท่าเรือครับ นี่ก็มีข้างบ้าน งานช้างเที่ยวอะไรในประเทศไทยครับ หนทางก็
พี่
อันนี้สตรอเบอรี่นะครับ สวนเขาเลยนะครับ
ดูสิพี่
ลูกใหญ่มากเลย
ฉ่ำๆมากเลย
ลูกใหญ่จริงๆเลยนะครับเบลเลอร์เลย นี่อันนี้ยิ่งใหญ่เลยครับ
အဲ့ဒါတပင်ငါးထောင်လဲကို
ใหญ่นะครับนี่เป็นตะกร้าเลยนะครับ นี่ใหญ่ครับ ปลูกที่สวนนี้เลยครับ
ส่งได้ไม่ได้ไหมคะ
ส่วนด้านนู้น
เขากำลังเก็บรพี่
อ๋อเขากำลังเก็บอยู่ข้างบนนะครับ เป็นสวนเลย โทษทีครับ เนี่ยครับ ใหญ่ๆซื้อได้เลยนะครับ ราคา
จะ ငါတောင်းလာ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဒါ9000
โอเค นั่นแล้วก็นี่ต้น อันนี้ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับซื้อไปปลูกได้ แต่ก็คือปลูกที่ ต้องปลูกที่นู่น ต้องปลูกที่ ภาคเหนือ นี่ครับ นี่ลูกจะเริ่มเลย ไม่ต้องไปไหนเลย นี่เห็นไหมครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่โต เขาเป็นต้นไปปลูกเลยต้น แมงกะไซ เราจะไปเที่ยวสวนไอ้นี่นะครับ สวนนี่ครับ สวนพี่เขา สวนสตรอเบอรี่
อันนี้20,000อันนี้10,000
อันนี้ราคาเท่าไหร่มั่งคุณน้องกระบี่
เต๋า
အဲ့ဒါလေးက2000ခွဲ
อันนี้25,000อันนี้ 20,000
25,000
อันนี้สวย
อันนี้20,000 20,000 20,000
ฉัน ก็เลยจี้ชิโน่เลย
စာကမနာနေမခက်ဘူးနည်းနည်းခက်တော့စီကြပြတယ်
นี่ที่ต้นเนี่ย
ฮะ
ပြဆဲလေ
อันนี้
เพราะว่าอะไร ให้ไปไหม
ချိုးလိုက်နေတာ
ไม่ เอามากล่องไหนอ่ะ ไอ้ลูกใหญ่นี่มั้ย
เอา
เนี่ยพี่ครับพี่นั่นก็ชอบ
หรือว่า เอากล่องนี้แล้วก็แบ่งกันไหม
ไม่พี่ไม่ใช่ซื้ออย่างนี้ไปดิ ให้พี่อ่อนแก้วไปเลย
พี่
ให้พี่อ่อนแก้วไปเลย ไม่เอาใหญ่ๆเขาจะเอาใหญ่ๆ
ผมก็เย่ชิโน่เลย
နော်
แล้วลงเลย
ใช่ไหมถ้าผมอยากจะนอน
တရနဲ့လေ
มันไอ้นั่นนะ มันไม่สวยอะ
ဆွေးနမလိုက်
ลูกใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันไม่นั่น
พี่จะเอาตะกร้านี้ใช่ไหม
ฮะ
เขาจะลดให้อีก20,000
ဆွေးနမ
မလေးချင်းယူပေါ့တောင်းရတာပေါ့
ข้างหลังข้างหลัง
ရတယ်မဟုတ်လား
တောင်းမှာခေါင်ပေးလိုက်ရမယ်အဲ့ဒါတကယ်တော့ကို
တောင်း အောင်ကို ထားပေးလိုက်
မ ခြေထားပြီးသား ဒီမှာ
ผมกินไหม
အမခြေပြီးခြေကြည့်ပေးရမလား
ရတယ်
ดีก็หวาน
ဒီစင်လေးရတယ်စားကြည့် လိုက်ပါ
นะ หวานไหมหวานไหม
หวัง
အတုံးကြီးကြီးတယ်
เขาบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่อยากให้ขึ้นไปสวนแต่ว่าเรา
ขึ้นไปได้ค่ะ
ขึ้นไปได้
อ๋อโอเคที่ไหนตรงข้างบนนี้นะ
ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากเลย
ปกติไม่ให้คนขึ้นไป
อ๋อปกติไม่ให้คนขึ้นไปแล้วขึ้นตรงไหนอ่ะ
พี่ ให้พี่เขาขอให้แล้วนะ
เออเอาไง
ต้องไปเลย
ไอ้ลูกนี้เปลี่ยนได้ไหมครับพี่ ลูกนี้เปลี่ยนได้ไหมครับเนี่ย
มันเป็นแบบนั้น
มันนั่นอ่ะ เปลี่ยนโอเคโอเค เยี่ยมมาก
แล้วนะ
แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งตรงนี้ เปลี่ยนเงี้ยเปลี่ยนลูก มีอีกลูกเปลี่ยนไหมครับเขาเปลี่ยนอีกลูก มันยุ่งจัง โอเค อันนี้20,000เนี่ย
เป็นมอตกาเลย
เขียนไว้ ผมจำไม่ได้นะของเราเป็นตัวหนังสืองั้นนะ
ไปชอบเนาะ
โอเค เขารู้ว่าทำไมก็เป็นเจอร์เทอร์เพอร์
ใหญ่เตี้ยนะ
20,000จาร์ดก็ประมาณ200เอาตังค์ให้พี่ครับ
มีไหม
มีสิ นี่ครับ ขอบคุณมาก โทษนะ ขอไปถ่ายหน่อยนะครับ ขึ้นตรงไหนอะครับ ฮะ
การ
อ๋อตรงนั้นอ๋อโอเคได้เดี๋ยวไปถ่ายเอาไปเก็บก่อนเอาตั้งที่บ่ออะหอมตั้งในนี้
เดี๋ยวเอาแขวนให้วาง มีตกแขวน
เดี๋ยวเดินกลับมาชิมใหม่ ก็มีชิมไอชิมเน่าๆเนี่ยหอมอร่อย วาง
ชุ่มฉ่ำ
ตอนที่แขวนมี
มีที่แขวน
อร่อย
เอาวางไว้ก่อนหอมหอมเขาจะไปหน่อย นู่นนั่นน่ะแขวนมีสองอันเห็นไหม
อ๋อ
โอเคหนึ่ง อ๋อเขาให้ไปจอดตรงนู้นไม่ได้ ให้ไปจอดตรงนู้นเพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามา
ลูกค้ามาไม่เห็นเหรอ
โอเค ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวรถมา เอาข้าม ไปเร็ว
ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไหนไม่ใช่ เขาให้เดินตรงนี้ เอาขึ้นบันไดนะครับ ไปสวนเจ้าของร้านให้ไปนะครับคนอื่นไม่ให้ขึ้น
เขาไม่ให้ขึ้น
ปกติเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะแต่เราขอเขานะ
เขาขอเขาก็เลยให้ไอ้ที่ตรงเนี้ยครับ
เราจะมาดูสวนสตอ เบอร์รี่
สตรอเบอรี่ต้องเดินตรงไปนู้นน่ะเนาะ
สวนสตรอเบอรี่ ที่เชียงตุงเนาะ
ที่ตรงนี้ก็ถึงดอยบางควายยัง
เขาขาย
ใช่อันนี้เป็น ร้านเพื่อเจ้าของบ้านใจดี เจ้าของสวนใจดีให้เข้าไปได้
เราเข้าไปทางไหนอะ
ไปข้างบนหน่อยดิ นี่ไง
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วลูก
เป็นกอเลย เอาเดินเข้าตรงนั้นแล้วน้องจะไปยังไง
แล้วก็ลนขึ้นไปขึ้นไป
ไปข้างบนนั่นก็ได้
นะไปเลย
เนี่ยเดินขึ้นหน่อยข้างบนสวยกว่า
อย่างที่พี่แก้วางลงไปแล้วก็ข้ามมัน
เออ นี่ครับเอ้ยแล้วก็มีแซมด้วยนี่นะ เนี่ยออกแล้วเนี่ย
จริงด้วย
แต่ลูกเขามันยังเล็กอยู่อย่างที่เขาบอก
นี่ ลูกไอ้ที่สี
พี่ดูสิ
แดงๆมันอยู่ในนี้
พี่ดูสิพี่ ลูกมันดูสิ
โอ้
ลูกใหญ่จริง
โอ้พี่
ใหญ่มาก
นี่ลูกใหญ่นะครับลูกเบ้อเร่อเลยดึงเลย ตลกนะ เดี๋ยวเขาว่านี่ก็มี
โอ้ยพี่
อุ้ย
นี่
ใหญ่มากเลย
มีเยอะ
นี่ก็ นี่ ใหญ่ครับที่นั่นก็ใหญ่นะ
จริง ดูสิ
มันเป็นพันธุ์มันใบมันใหญ่เฮ้ย
พี่
หอมเข้าไปเหยียบอย่างเขาไม่ได้ระวังนะ
ถ้าเป็นตัวเล็ก
ไปอีกด้านหนึ่ง
พี่น่ากินมากเลยพี่ทำยังไง
ไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าเอา เดี๋ยวเราค่อยช่วย นี่หอมลูกนี้นี่
ๆมันเป็นพัน
ใหญ่มากเลยใบมันใหญ่ครับ
นี่น้องหอม
นี่อุ้ยนี่ก็ใหญ่
โอ้ย
อุ้ย
โคตรใหญ่เลยนะน่ะ
อุ้ย
โอ้โห
มองไม่เห็นกล้องมันไปไม่เห็น ติดใบเอาหอมไปส่องเอง
เอาวะ สามี
โอ้ยลูกใหญ่จริงไม่หรอกน้องเขาอี
ฮะ
ใบมันโต
โอ้
ไฟมันโต
โห
น้องเขาอีต้องซื้ออย่างไอ้เนี่ยใบใหญ่ไป
ลูกมันใหญ่
บ้านที่น้องได้มาคือ
โหออกมาเยอะมากเลยนะคะสตอ
ลูกมันก็เท่านั้นอ่ะ
อ๋อต้องเอาพัง
พันมันเป็นพันใหญ่ๆ
คมคมคมแบบนี้
ถ้าไม่ใส่ฟางมันจะเน่า
โอเค
ใช่
ติดดิน
ก็นั่นน่ะเห็นไหมใบเขาขึ้นมั่วเลยอ๋อ บ้านน้องคำหองเขาก็ขึ้นอย่างเงี้ย มีต้นหอมมาขึ้นแทรก
อันนี้คือ สวน
สวน
สตรอเบอรี
ลูกใหญ่จริงๆนะลูกนั้นน่ะ
่ วันนี้กำลังออกอยู่นะคะ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
อันนี้
ทั้งนู้นทั้งนั้นเลยหอมเดินไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ โหนี่ก็ลูกใหญ่
ใหญ่จริงพันใหญ่ดูใบก็รู้แล้วใบมันใหญ่มากเลย
โอ้ โห ใหญ่จริงๆ
เขาบอกยังไม่ค่อยออกเยอะแยะแล้ว
นี่ เขาปลูกพร้อมกับต้นไอ้นี่นะ
เป็นนี้ก็ ใหญ่นะครับเบลเลอร์เลย
เนี่ย โอ้ ใหญ่ ใหญ่ แล้วก็มีเยอะด้วย นี่นะคะ โอ้ไม่คิดเลยว่าจะใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มาก ก็แซมด้วยนี่นะ เขาปลูกแซมด้วยต้นหอม
นี่ตกที่นี่ลูกหนึ่ง
โอ้ในนี้ เยอะเลยเต็มเลย ลูกนี้ก็ใหญ่ๆนะเนี่ยน่าจะเก็บได้แล้วนะ
ให้เรา เก็บได้ที่
เจ้าของน่าจะเก็บได้แล้วนะเนี่ย
นี่น้องหอม นี่เดินไปทางนู้นนะเห็นเลยลูกแดงๆมองเห็นเลย เห็นในกอมันอยู่ข้างล่าง ไอ้ลูกตรงเนี้ย มันตรงเนี้ยมันน่า
ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยเยอะเยอะเลย
นี่แน่ตรงที่น้องหอมไปอ่ะลูกเบลเลอร์เลยตรงเนี้ยฮะ ลูกแบบใหญ่จริง
นี่นะคะน้องหอมก็อยู่ที่ไร่ สวนสตรอเบอรี่นะคะโอ้โหลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราขอเจ้าของเขามา
เนี่ยลูกใหญ่ๆเนี้ย
เราขอเจ้าของเข้ามาในสวนนี้นะคะ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็
โอ้โห
ได้นะ
สตรอเบอรี่คือเยอะมาก
เนี่ยลูกใหญ่ที่คุณเบถือ
โอ้
น่าจะเด็ดได้แล้ว
เนี่ยแดงไปหมดแล้วนะคะเจ้าของเขาก็ยังไม่มาเก็บนะคะ ดู โอ้ เนี่ยน่าจะสุกแล้วนะคะบางอันนะมีแมลงกัดแล้วด้วย
น้องจะเก็บเอามาแล้วด้วย ใส่กระเป๋าเดี๋ยวนี้ ใส่กระเป๋าเลย
ไม่
เก่งจริงต้องหันหน้าทางพี่ดิ
กินทำไมเดี๋ยวเขาเห็นนะ
ต้องหันหน้ามาทางพี่ดิ ถ้าอย่างนั้นเขาเจ้าของก็เห็น
โอ้โห
ไม่น้องก็มีกระเด็ดตรงนี้ด้วยดิ
อันนี้สุกแล้ว
ลูกตรงนี้
เลิก
น้องต้องไอ้ตรงใหญ่ๆ ให้ของเขาบอกให้คิดตังค์อ่ะ
นี่นะคะสวนดอก สวนสตรอเบอรี่โอ้ย ลูกนี้น่ากินมากเลยอยากเอาไปกินมากเลย
ไหนก็ นี่
ดู ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย สุกหมดแล้วเนี่ย
เอามา
สุกหมดแล้วนี่นะมีตั้งหลายอันเลย
ใหญ่ๆเลยให้เขาใกล้ๆหน้าพอแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ย ลูกกว่าเลือกกว่าเชอเลยอ่ะ
ท่านพี่ ท่านพี่ ผมอยากถ่ายกับสตรอเบอรี่ตรงนี้มันมีหลายลูกมาก
นี่ไงพี่
โอ้นี่นะคะเราได้มาแล้ว
พี่เขาบอกว่าให้ถ่ายอย่างนี้เดินเข้าไปสวนก็น่าจะเฉยเลย
มา
โอ้
แต่ต้องอยู่ที่ต้นมันไปอยู่ที่กลางต้นนี้
อ้าว
เอามาเดี๋ยวให้พี่กระบี่เขาถ่ายให้
ท่านพี่ไม้เซลฟี่เอาออกมาก่อน
เอานี่มา เดี๋ยวพี่มา ไหนลูกใหญ่
นี่
โอ้
ไม่หมดนี่เลย
ไม่ ที่มีมือเขาเนี่ยมือพี่ก็มีถือเอาไปแล้วอยู่นู่นละ
ไม่อันนี้มันเยอะไง มันเยอะดีเนี่ยเอาได้เห็นหลายลูก
เป็นหมู่คณะ โอเคอ่ะมาถ่ายให้
มา
ถ่ายเป็นภาพใช่ไหม
ถ่ายนี่ตรงนี้ด้วยก็ได้
มา
มันยัง
น้องหอม
โอเค อ่ะ นี่สวนสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้มา ปิดคลิปที่สตรอเบอรี่
ไม่ปิดคลิป
เราไม่ปิดนะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราแวะเจอข้างทางแล้วก็แวะไปเรื่อยนะคะ
โอเค โอเค โอเคครับนี่ลูกใหญ่จริงๆก็ถ่ายไปแล้วไง
เขาไม่บอกว่าจะถ่ายหอบ อ๋อ
เอาถ่ายใหม่ก็ได้ไปมาถ่ายรูป
เนี่ย
และสตรอเบอรี่นะครับของพี่เจ้าของฝั่งนู้น ร้านนู้นนะครับ
จริงๆเขาไม่ให้ใคร
เขาไม่ให้ใครขึ้นมานะครับปกติมันยังออกไม่เยอะ เขาไม่อยากให้มาเที่ยวแล้วทำลายสวนเขา นะครับวันนี้ก็มีเนี่ยเยอะเลยครับ อันนี้ก็กล้วยหักมุก นี่ก็สตรอเบอรี่ เราได้มาเที่ยวมีโอกาสได้มาเที่ยว ไร่สตรอเบอรี่ของทางพี่ผู้หญิง ที่ขายที่เรารถจอดเมื่อกี้นี้นะครับสตรอเบอรี่หวานมากลูกใหญ่แล้วหวานจริงๆเลยนะครับมาได้ที่ก่อนเข้าเชียงตุง นะครับตอนนี้ก็คือเราออกจากเชียงตุงมาแล้ว ก็จะมีร้านขายสตรอเบอรี่เนี่ย มีซ้าย2 ล้านแล้วก็ขวา1 ล้านนะขากลับไอ้ตรงขากลับนี่มีอยู่1 ล้านเนี่ย ก็คือ พี่เขาขาย สตรอเบอรี่แล้วเขามีสวนของเขาเลยครับ สวนของเขาไร่ของเขาเนี่ย เดี๋ยวรถมา เฮ้ยขมีอย่าเพิ่งข้ามนะ มันมีรถมาจากข้างล่าง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเลยไปเลย มาเลย อันนี้ถนนต้องรีบดูครับเพราะว่าชน มันมีชนคนด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ย้อนกลับไปนี่ไปเชียงตุง แล้วก็มาทางนู้น ทางนู้นก็ไปที่ท่าขี้เหล็กนะครับท่าเดื่อ
พี่เขาใจดีมาก เราบอกว่าเราไปเด็ดมาสองลูกพี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเราซื้อของพี่เขาก่อน
ครับ อันนี้เข้ามา นี่ ร้านพี่เขาชื่อ ร้านพี่เขามีร้านเดียวด้านขวานะครับเป็นเจ้าของสวนด้านบนพอดียังไม่ค่อยออกเท่าไหร่พี่เขาก็เลยไม่อยากให้ขึ้นไปนะครับนี่เราได้มีโอกาสได้ มาพี่เขาให้อนุญาตให้ขึ้นไปถ่ายนะครับอันนี้พี่เขาชื่ออะไรครับพี่ แนะนำมาบอก
နာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲတဲ့ မာတီနာ
มาร์ตินนะ
မာတီနာ
แล้วก็ ชื่อร้านอะไรฮะตรงนี้ สวนอะไร
ไม่มีชื่อร้าน
อ๋ออันนี้ก็คือพี่สาวคนสวยนะครับ ใจดีด้วยนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่หวาน หวานนะครับอันนี้ไปทางนู้นไป ท่าเดื่อ แล้วก็กลับไปทางนี้นะครับ ไปเชียงตุงตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
ดอยปังควาย
ดอยปังควายนะครับด้านขวามือมีร้านเดียวนะครับเป็นเจ้าของสวนด้านบนต้องหว่านล้อมพี่เขาดีๆนะครับเขาถึงจะขึ้นงั้นเขาไม่ขึ้นครับนี่เรามีโอกาสได้ขึ้นไปสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก หวานนะครับ
เก็บมา
หวานหวานมากเลยนะครับได้อะไรมาแล้วพี่เขา นั่นแฟนเหรอพี่
ไหนเจ้า
พี่แฟนพี่ก็นะครับไปเก็บมาละ แล้วก็สตรอเบอรี่ร้านพี่เขาหวานมากเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดได้ผ่านมาทางเชียงตุงแวะทางดอยปังควาย
มาสวยๆเลย
แล้วก็ มาทางนี้ นะครับ ร้านตรงนี้นะครับดีที่สุดเลยออกจากสวนเลยครับสวนอยู่ด้านบนนู้นนะครับ นี่พี่เขาเก็บมา สดๆเลยครับเห็นไหมฮะ วันต่อวันแล้วก็มีตลอดครับก็ไปเก็บมาเนี่ยลูกใหญ่ๆนั่นเลยครับ นี่ใหญ่เบ้งๆเลย โอ้ใหญ่จริง ใหญ่กว่าที่เก็บมาอีก โอ้โหเยี่ยมเลย ใหญ่จริงๆเลยครับ หวานด้วย
หวาน
หวานอร่อย
เราไปเก็บมาสดๆนี่หวาน
ดิ่งเอาลง TikTok นี่นะครับพี่เขาเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของสวนฝั่งนู้นนั่นน้องคำอีแล้วก็พี่ทุนเดนะครับอันนั้นบนสวนเขา แล้วก็เขามีอยู่ร้านเดียวนะครับร้านทางนี้ทางขวามือเนี่ย นะครับอันนั้นสวนเขา
ถ้าไม่เก็บอีกอะ
อันนั้นคือสวนเขานะฮะข้างบนที่พี่ผู้ชายเดินขึ้นไปนะนั่นแฟนพี่เขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ก็เป็นร้านพี่เขาคนเดียวเลย นะเขากำลังเก็บแยกตัวสตรอเบอรี่นะครับ นี่สตรอเบอรี่นี่ลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ ใหญ่จริงๆนะแล้วหวานด้วย ที่นี่สตรอเบอรี่หวานหวานกว่าประเทศไทย จริงๆเราซื้อวันนั้นซื้อของญี่ปุ่นมาเนี่ย
หอม หวานหอม
ของญี่ปุ่นมาเปรี้ยวผมไม่กินเลย300กว่าบาท
กินลูกเดียว
กินลูกเดียวทิ้งจนเหี่ยวจนย่นแล้วก็ไม่ยอมกิน
เหรอ ลูกหนึ่ง300 กว่าบาท
ไม่กล่องหนึ่งกล่องเล็กๆ300กว่าบาทมีประมาณสัก10 ลูกครับ ไม่หวานเลยแต่นี่ของพี่เขาหวานมาก นี่นะครับให้ดู นี่คือจัดแล้ว กล่องละ20,000จัด
20,000จัดหมื่นก็มี
15,000 หมื่นจัดก็มีนะครับแล้วแต่อันนี้ถ้าลูกใหญ่ๆเบ้งๆนั่นเฮ้ยคือพี่เขามีลูกใหญ่นั้นด้วยเหมือนหอมเลยใหญ่กว่าอีก นี่ครับลูกใหญ่มากลูกนี้ ใหญ่จริงๆ ตอนนี้เราก็วับมาที่บ้านซาบ้านน้องหอมท่าเดื่อนะครับงานขึ้นบ้านใหม่นะครับพอดีไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะเขาเปิดเพลงเสียงดังครับ ตอนนี้เราก็มาต่อที่ท่าขี้เหล็กนะครับมาที่ร้านอาหารบุฟเฟ่พริกนะฮะ เป็นบุฟเฟ่สไตล์ ปิ้งย่างหมูกระทะ แล้วก็มีเตาย่างมีชาบูมีอะไรหมดเลยฮะ แล้วก็มีอาหารหลากหลายเยอะมาก ราคา 299 บาทนะครับ อันนี้ต่อคนนะครับ ไม่จำกัดเวลา อันนี้เหมาะไปทานมากเลยครับ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งที่ท่าขี้เหล็กผมก็จะไปทานที่ร้านนี้ครับ เพราะร้านนี้อร่อย อันนี้ทางคุณทุนเอเขาก็ถ่ายรูปน้องหอมก็ทานอย่างอร่อยอร่อย น้องคำอีก็พยายามไปเอาอาหารมานะครับ แล้วก็จะมีน้องคำอีเอาปูมามีอะไรเงี้ย น้องคำอีชอบแกะกุ้งครับ